สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ
สถานีแจ้งเกิด
สถานี โอ้โหมาแบบว่า
โอ้โหมันมากเลยนะฮะเจอกันทุกวันเสาร์นะครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครับ
ที่นี่ครับ WBTV ครับผมทางกล่อง PSI ช่อง 239 แล้วก็ GMMZ ช่อง 175 ครับ
เย้
เช่นเคย3 คน
ครับ
2 หนุ่ม
อืม
กับเด็กคนหนึ่ง
โอ้โห
อะไรนะฮะ
เด็กเลยเหรอโอ้
ขอเป็นเด็กหน่อยสิแหม
ไม่ได้ไม่ได้เลยนะได้
นะได้ไหมพอได้อยู่นะ
จัดไปนะครับ
นะคะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะ ของเราเนี่ยวันนี้มีหลายเรื่องราวมากมายเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะนำพาศิลปินนะคะ มาแจ้งเกิดกันที่นี่
ครับผมซึ่งศิลปินวันนี้นะครับโอ้โหเราได้รับเกียรติจากเดี๋ยวเกียรติโอ้เดี๋ยว
เกียร
เกลียดฮะ
เกียรตินะ
ติ
เกลียด
ครับผมจากน็อตจักรินนั่นเองนะซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจะมาพูดถึงเรื่องราวของเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานประจำปีของยอดรักสลักใจด้วยที่วัดโกมุตนะที่พุทธมณฑลสาย3นะครับ
อืม
ค่ะแล้วก็แน่นอนที่ขาดไม่ได้ก็คือว่ามาร้องสดๆกันที่นี่ด้วย
ครับ
อีกเช่นเคยนะคะและวันนี้ค่ะในช่วงของชิลไปไหนเนี่ยวันนี้นะคะเราก็ไม่ได้ออกไปชิลไหนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนมัน
อืม
ฝนมันตกไปไม่ได้
ตก
แต่ว่าเราจะพาไปเรียกว่าไปชมเรื่องของงานวันแม่ที่จะมีขึ้นของคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่ง
ครับ ใช่แล้วคลื่น 94.5 ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องติดตามนะว่ากิจกรรมของเขามีไปเที่ยวที่ไหนแต่ที่แน่ๆเลยนะฮะคือไปวัดครับ
เออเราชอบเข้าวัด
ครับผม
เพราะเอิญว่าเราเข้าวัดแล้วไม่ร้อน
ครับ
ก็เลยไป
ครับผม
และวันนี้นะคะอองตองก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ๆทั้งสองคนด้วยแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะเป็นเรื่องของ พระพุทธรูป
โอ
อืม
ที่ต่างประเทศ
้ นี่ขนหัวลุกเลยนะเนี่ย
ใช่เอาลุกเลยเหรออันนี้ลุกมาตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหม
ขนหัวลุกเลย อ๋อตั้งแต่เช้าแล้ว
นะคะนำมาฝากกันเป็นสาระความรู้แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเรามีมิวสิกวิดีโอเพราะๆนะคะจากศิลปินของเรานี่เองวันนี้นะคะมาเปิดให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันก่อนเพลงอะไรคะพี่อาร์ม
ครับ อ้อนวอนฟ้า
ต้องมีท่าต้องมีทางด้วย
เอาไปต้องมีท่าสิไม่ได้สิ
เออ
ใช่นะคะเป็นมิวสิกวิดีโอเต็มๆเลยด้วยนะคะแล้วก็แอบดูละโอ้โหเพราะมากนะคะมิวสิกวิดีโอก็พระเอก
ครับ ร้องไห้ตามไหม
เศร้าเศร้า
มากเศร้ามากนะคะ
เศร้าจริงๆโอ้โห
ผมชอบคำของเขา
ตรงไหน
คือเพลงมันเศร้านะแต่ว่าใช้ภาษาไทยว่าสวยมาก
เออ เออ
คือเหมือนประมาณว่าฟ้าจ๋า ให้ผ่าลงมาหน่อยได้ไหมประมาณนี้เออ
อืม โอ้โหอินกับเพลงเนี่ย
ใช่
เอาละเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปชมงานมิวสิกวิดีโอเพลงนะคะอ้อนวอนฟ้าของพี่น็อตจักรินค่ะ
ครับ
เจ็บเหลือเกินเจ็บหัวใจ ที่โดนเธอแทงข้างหลังเหมือนมีเข็มเป็นพัน ทิ่มตำอยู่ตรงอกซ้าย ยามเม็ดฝน หล่นจากฟ้า เหมือนดังว่าเป็นเม็ดไฟ ร้อนรนจนไม่อาจหายใจ แทบทนกัดฟันไม่ไหว มันตายทั้งเป็น อยากจะอ้อนวอนฟ้าช่วยกรุณา ได้ไหม ช่วยคนที่โดนย่ำหัวใจ จากคนที่รัก ฟ้าจะ พาฉันนี้ตายได้ไหม ถ้าฟ้านั้นพอเป็นใจ ช่วยพาไกลๆตรงที่ฉัน ยืน ฟ้าจะช่วยพาให้ตายอย่าได้ให้ฟื้น เพราะไม่อยากตื่น มาเจอคนที่ลืม กัน คนเดินดินธรรมดา ดึงเธอไว้ก็คงหมดหวังเพราะเงินทองที่กองเต็มถัง มันรั้งหัวใจเธอไว้ เธอจึงทิ้ง ให้ฉันยืน อยู่กับแผลที่ยากจะหายทิ้งขว้างกันสิ้นเยื่อขาดใย แทบทนกัดฟันไม่ไหว มันตายทั้งเป็น อยากจะอ้อนวอนฟ้าช่วยกรุณา ได้ไหม ช่วยคนที่โดนย่ำหัวใจ จากคนที่รัก
แทน แทน อยู่กับเราต่อได้ไหม
ปล่อยให้เรามีชีวิตที่ดีกว่านี้เถอะ
ฟ้าจะ พาฉันนี้ตายได้ไหม ถ้าฟ้านั้นพอเป็นใจ ช่วยพาไกลๆตรงที่ฉัน ยืน ฟ้าจะช่วยพาให้ตายได้ให้ฟื้น เพราะไม่อยากตื่น มาเจอคนที่ลืม กัน เพราะไม่อยากตื่น มาเจอคนที่ทิ้ง กัน ฟ้าจะ พาฉันนี้ตายได้ ไหม ถ้าฟ้านั้นพอเป็นใจ ช่วยพาไกลๆตรงที่ฉัน ยืน ฟ้าจะช่วยพาให้ตายได้ให้ฟื้น เพราะไม่อยากตื่น มาเจอคนที่ลืม กัน เพราะไม่อยากตื่น มาเจอคนที่ทิ้ง
โอ้โห
โอ้
สุดยอดมาก เป็นงานเพลงที่เศร้านะเนาะ
กำลังอิน
เออ
เออทำไมไม่ผ่านักร้องฮะฟ้า
เศร้า
ฮะ
<laughs> หาตอนจบเลยนะ
อ๋อต่อจบเปี้ยง
เปี้ยงลงมา
นักร้องต่อตะโกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคุณอย่าพูดไปเขาอยู่ใกล้ๆเราแล้ว
ทำไมฮะ อ๋อเหรออุ๊ย
อ๋อ
เออ
มีพลังงานบางอย่างนะน่ากลัวรู้สึกว่าขนลุกไปหมดแล้ว
เออผมชอบมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาก
ใช
ครับ
เลยนะฮะ
่นะคะได้พอสุดท้ายแล้วผู้หญิงก็ไปจากเขา
อืม
ก็เห็นผู้ชายมานั่งรอเนาะไม่มีเยื่อใยอ่ะ
น่าเห็นใจ
เออผู้หญิงสวยด้วยนะ
นะคะ น่ารักเนาะนะคะก็เป็นอีกมิวสิกวิดีโอหนึ่งนะคะที่วันนี้มาพร้อมกับศิลปินอยู่ที่นี่นะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่าช่วงที่3เนี่ยเราจะมีศิลปินนะคะมาร้องกันสดๆที่นี่เลยนะคะเช่นเคยค่ะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะใครที่รักสุขภาพนะคะอยากจะหุ่นดีหุ่นเฟี้ยวสวยค่ะแนะนำนี่เลยค่ะโกโบริคอฟฟี่นะคะกาแฟที่ควบคุมน้ำหนักแน่ดูนี่เป็นตัวอย่างสิคะ
ครับ ครับ แน่นอน อืมโอ้โห
โอ้โห
ขอหน่อยขอหน่อย
สุดยอด
นี่พรีเซนเตอร์เหรอฮะ
<laughs> ขอหน่อยนิดนึงนิดนึงนะคะก็ เชิญได้นะคะนะคะก็ติดต่อมาได้เลย
ครับผม แล้วก็ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับไฮโฟนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเพื่อระบบหมุนเวียนเลือดที่คล่องตัวนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับเมื่อซื้อไฮโฟและไฮเฟกแบบไหนก็ได้ให้ครบ2กล่องฟรีกาแฟโกโบริ1กล่องทันทีเลยนะครับในราคาสุดคุ้ม
อืม ค่ะ อ๋อ
2,900 บาทครับ
และขอบคุณด้วยนะครับ Agro Astra Band ทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพครับ
อืมค่ะ
เย้ขอบคุณด้วยนะครับ
อะไรในช่วงนี้นะคะจริงๆจะไปชิลไปไหนไงแต่ว่าพอดีฝนตกก็เลยไม่ได้ไป
อืม เหรอ ก็อดถ่าย
อดเลยนะคะไม่ได้ไปวัดกันแต่ว่าเราก็ไม่คลาดที่จะเอาเรื่องราวแล้วก็สาระดีๆนะคะมาพูดคุยกันในวันนี้เห็นพี่อาร์มบอกว่ามีกิจกรรมสนุกๆวันแม่ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะเรื่องอะไรเอ่ย
ถูกต้องครับ นะฮะ ก็คือตอนนี้เนี่ยดีเจปังเอ้ยวีเจปัง
อืม
ครับ
ติดดีเจตลอดเลยอ่ะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เราจะพาไป ที่คลื่นวิทยุแห่งหนึ่งนะฮะที่ 94.5 ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
อ่าฮะ อ่า
ต้นสังกัดเราสองคนด้วย
ไอ้ยะไอ้ย
อะไรฮะ
มีเจ้านายดูอยู่นะฮะ
ะ อ่า
ก็ต้องบอกว่ามีกิจกรรมพิเศษเลยนะครับนั่นคือสิงหาพาแม่เที่ยวปี2นะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
อืม
ปีแรกเนี่ยอันนี้วีเจปังเคยไปมา
เคยไปมาแล้วนะฮะแล้วก็มีศิลปินที่ไปร่วมในกิจกรรมครั้งนั้นด้วยก็คือภูผาวันเฉลิม
ครับ
อื
ครับ
อันนี้จำได้แต่ว่าปีนี้เห็นบอกว่าเป็นเปาเปาวลีพรพิมลใช่ไหมฮะ
ม ว้าว
ที่จะไปนะฮะแล้วก็ไปกับคุณแม่ด้วยนะครับ
ใช่
โอ้
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับ
โห
อืม
ศิลปินน้องเปาที่ไปนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมี บรรดาแฟนคลับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
อืม ค่ะ
ใช่
แต่จำกัดคู่มากเลยคือตอนนี้เนี่ยทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยเขาให้
อืม
คุณผู้ฟังเนี่ย
ค่ะ
ร่วมกันส่ง SMS เข้ามาหรือว่าจะเป็นการ โพสต์ไว้ในแฟนเพจของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับก็คือทั้งรูปคู่ของแม่กับลูกเนี่ยนะครับจะเป็นคุณแม่โพสต์หรือว่าคุณลูกโพสต์ก็ได้
ค่ะ
ได้ได้ได้
ในหัวข้อแม่ลูกสุด love นะครับพร้อมนิยามความรักระหว่างคุณกับแม่นะครับ
อืม
อื
ซึ่งก็จะประกาศผลนะครับผู้ที่จะได้ร่วมเดินทางไปในกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยวันที่1สิงหาคมหรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับช่องทางทาง
ม
SMS นะครับพิมพ์ M เว้นวรรคตามด้วยอายุเว้นวรรคตามด้วยรหัสไปรษณีย์ส่งมาที่ 4689899 ครับก็ลงทะเบียนนะครับในวันที่ 24 กรกฎาคมแล้วก็ไปพบกันนะครับที่ วัด เทวราชกุญชรวรวิหารนะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมในที่วัดด้วยนะฮะ
ค่ะ อ่า โอ
อืมต้องบอกว่าวัดนี้สวยมาก
ครับ
้
นะ
ครับ
อยู่ในเขตของกรุงเทพมหานครวัดเทวราชกุญชร
ครับ
อ
คือเป็นวัดืวัดหนึ่งที่มีพิพิธภัณฑ์ที่เป็นตึกไม้สัก
ม อืม
เออแล้วก็มีข้างในก็จะมีอะไรให้ชมหลายอย่าง
เนี่ยแหละเขาจะพาไปชมตึกไม้สักตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็พาไป
อืม
นมัสการเขาเรียกว่าอะไรบูชาเทวราชเนรมิตทันเทพทันใจ
อื
อืม
นะครับ
ม
เป็นกิจกรรมที่แบบว่าคือถ้าเกิดคู่แม่ลูกที่ได้ไป
ครับ
ค่ะ
ได้บอกรักกันบนเรือด้วยไง
โอ้โห
เป็นเรือที่แบบว่า
อืม
ฟินนะ
ใช่
เนี่ยเห็นไหม
นี่ไงฮะ
นี่
เนี่ย
ดูจากภาพโอ้
นี่นี่นี่
ดูจากภาพนี่คือกิจกรรมของปีนู้
โหฟินเลย
ปีที่แล้วไง
น ปีแล้วเหรอโอ้ผมพูด
เออ
ดูเหมือน
อันนี้
นานมาก
ไกลเนาะ
เป็นกิจกรรมแบบว่าปี2ไง
อ๋
ปีที่แล้วเป็นปีแรกนะ
อ๋อ
อ
อ่าฮะ
ครับที่จัดกิจกรรมนี่ผมจำได้
ครับ
คู่แม่ลูก
อันนี้นี่คุณปังอยู่ในนี้ด้วยพี่ปังอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
ใช่
วีเจปังเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้
ถ่ายรูปไงคะเป็นเจ้าภาพ
อันนี้ภูผาวันเฉลิม
ใช่
กับดีเจแบงค์แล้วก็ดีเจ
อันนี้
ดี
เบียร์
เขาจัดเวทีเล็กๆให้นี่นะคะ
เจเบียร์ อืม
ใช่ครับ
อ๋อร้องเพลงได้ป่ะคะ
ร้องเพลง
อุ้ยมีโชว์ร้องเพลงด้วย
เออร้องเพลงเลย
แล้วครั้งนี้ก็คือคุณเปาวรีพรพิมลไป
ใช่แล้วไป
โอ
คือเขาจะร้อง
เซอร์ไพรส์
้
เพลงบนเรือเลยนะ
น่าตื่นเต้นมาก
บนเรือเลย
อืม
นะฮะ
น่าสนุกนะคะคุณผู้ชมค่ะได้ทำบุญด้วยได้พาแม่เที่ยวด้วยนะคะเป็นสิ่งที่น่าอิจฉาเนาะ
ครับ
นะคะไม่ควรพลาดนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะไปที่ไหนกันก็อย่าลืมมาบอกเราด้วยนะคะไม่เปลี่ยนเนาะ
จริงๆอองตองก็ไปได้นะ
อืม
ก็คือเนี่ยทำตามกติกาของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ย
หรอ อืม พาแม่เที่ยว
อาจจะเดี๋ยวเราจัดการเลยคัดเลือกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยกระซิบเจ้านายเอาใจเส้น
ใช้เส้นเหรอฮะ
ใช้เส้นด้วยอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่านะ
ครับ
ค่ะ
ศิลปินที่จะมาพูดคุยกับเราแล้วก็นี่เขาจะร้องเพลงโชว์เราสด
อ่า
ฮะคุณพระจริงอ่ะ
จริง
ๆจริงสิ
โอ้โห อยากฟังจังเลย
ๆมันรอแล้วมารอแล้ว
นี่ คนที่เราเปิดมิวสิกวิดีโอไปเมื่อกี้ไง
ครับ
อ่าอ่า
น็อตจักริน มารอแล้วแหละนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับน็อตจักรินครับ
ครับ
สไตล์ของคุณด้วยนวัตกรรมสีทาบ้าน สี Nano Super Special Armor TPI NP 100S และ NP 100SW สีทารองพื้นสูตรผงใช้งานง่าย เพียงผสมน้ำแล้วตีกวนเนื้อสีให้เข้ากันสำหรับทาผิวผนังชั้นแรก ผลิตจากซีเมนต์เบสคุณภาพสูง ช่วยเพิ่มการยึดเกาะผนังได้ดีอีกชั้นทำให้ผิวคงทนและเรียบเนียน สามารถใช้ได้กับงานปูน งานไม้ งานเหล็ก และไฟเบอร์ซีเมนต์และเพิ่มความสวยงามไปอีกขั้น ด้วยสี Nano Super Special Armor TPI NP 101S Top Coat สูตรน้ำ สีทาผนังภายในและภายนอก ใช้ง่าย สามารถเปิดใช้งานได้ทันที เนื้อสีเข้มข้น ยึดเกาะสูง ปกปิดพื้นผิวเดิมได้เป็นอย่างดี ด้วยการทาเพียงชั้นเดียว สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย นอกจากนี้สี Nano Super Special Armor TPI NP 100S NP 100SW สีทารองพื้น และ NP 101S สีทาภายในและภายนอก ซึ่งมาพร้อมกับความพิเศษที่เหนือกว่า สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ลูกกลิ้ง แปรงและเครื่องพ่นสี ทาได้ทันทีหลังฉาบปูนแห้ง ไม่ต้องเสียเวลาหลายวัน ทาทับรอยแตกลายงาได้เป็นอย่างดี สวยทนทานไม่หลุดล่อน อีกทั้งยังช่วยป้องกันการเกิดเชื้อรา ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหยซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 678 6547-52 หรือ www.tpipoline.co.th
เรามาเปลี่ยนวิถีชีวิตกันเถอะค่ะ รสชาติที่อร่อย แล้วก็วิถีชีวิตที่ดี ความมีสุขภาพดีจะเป็นของเรา ในส่วนของไวโซย่าเราจึงได้คิดและพัฒนาอาหารเพื่อสุขภาพกึ่งสำเร็จรูปที่ง่ายกับการปรุง แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติของโลกด้วยค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามาเป็นส่วนร่วมกับเราสิคะ เป็นวีแกนกับไวโซย่าค่ะ
เจ็บเหลือเกินเจ็บหัวใจ ที่โดนเธอแทงข้างหลังเหมือนมีเข็มเป็นพัน ทิ่มตำอยู่ตรงอกซ้าย ยามเม็ดฝน หล่นจากฟ้า เหมือนดังว่าเป็นเม็ดไฟ ร้อนรนจนไม่อาจหายใจ แทบทนกัดฟันไม่ไหว มันตายทั้งเป็น อยากจะอ้อนวอนฟ้าช่วยกรุณา ได้ไหม ช่วยคนที่โดนย่ำหัวใจ จากคนที่รัก ฟ้าจะ พาฉันนี้ตายได้ไหม ถ้าฟ้านั้นพอเป็นใจ ช่วยพาไกลๆตรงที่ฉัน ยืน ฟ้าจะช่วยพาให้ตายได้ให้ฟื้น เพราะไม่อยากตื่น มาเจอคนที่ลืม กัน คนเดินดินธรรมดา ดึงเธอไว้ก็คงหมดหวังเพราะเงินทองที่กองเต็มถัง มันรั้งหัวใจเธอไว้ เธอจึงทิ้ง ให้ฉันยืน อยู่กับแผลที่ยากจะหายทิ้งความกันสิ้นเยื่อขาดใย แทบทนกัดฟันไม่ไหว มันตายทั้งเป็น อยากจะอ้อนวอนฟ้าช่วยกรุณา ได้ไหม ช่วยคนที่โดนย่ำหัวใจ จากคนที่รัก ฟ้าจะ พาฉันนี้ตายได้ ไหม ถ้าฟ้านั้นพอเป็นใจ ช่วยพาไกลๆตรงที่ฉัน ยืน ฟ้าจะช่วยพาให้ตายอย่าได้ให้ฝืน เพราะไม่อยากตื่น มาเจอคนที่ลืม กัน เพราะไม่อยากตื่น มาเจอคนที่ทิ้ง กัน
โอ้โหอองตองนี่แบบ
สุดยอด
ทุกครั้งอะ
โอ้ ทุกอาทิตย์เลย เย
เ
โอ้โห
้ต้อนรับน็อตจักรินเข้า
ย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู่รายการสถานีแจ้งเกิดนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับโอเคนะโอ้โหนี่เป็นไงเสียง
สุดยอด
เดี๋ยวโอ้โหเหมือนใจจะขาดเนาะ
จริงๆ เออ
สุดยอดอย่างเงี้ยเลย
เพราะ
จริงๆอืม
มากๆแค่ขึ้นมาก็แบบขนลุกแล้วนะคะ
ครับผม
โอ้มาเห็นตัวจริงนี่หล่อมาก
เดี๋ยวอองตอง
จ๋า
มีความรู้สึกไหมว่าอองตองยืนหรือยัง
อ่า พี่แอมครับ ผมกำลังจะบอกว่าอ้าวพิธีกรหายไปไหนหมดแล้ว
อะไร
เดี๋ยวคือเราสามคนเนี่ยสู้คนเดียวไม่ได้นะเนี่ยดูสิ
ขยงก่อน
อันนี้นี่คนหรือเสาไฟฟ้า
ขยงก่อนขยงก่อน
โอ้โหสูงมากเลยอะ
นะคะก็ นี่ค่ะวันนี้ แบบ เนาะพี่อามเนาะ
ครับ
นะคะมาร้องสดๆนะคะมันแตกต่างกับทำมิวสิกวิดีโอไหมอะ
แตกต่างไหมก็
เออ
แตกต่างนะครับ เพราะว่าถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเนี่ยต้องใช้อารมณ์เพราะว่า
อ่ะฮะ
อืม
แล้วก็ต้องแข่งเวลากับแสง
อื
เวลาถ่ายต้องแข่งกับแสงหมดเพราะว่าทีมงานเราไม่ได้นำไฟไปเลย
ม
โอ้มีหน้าแหละว่าทำไมน็อตจักรินถึง
เดี๋ยว หมด
ทำไมดำดำ
ดับ
เอา
แต่แล้ว
ถ้าดูจากใน MV เนี่ยให้ดูแค่พระเอกกับนางเอกพอ
ฮะ อ๋ออย่ามอง
อ่า
ไม่ต้องโฟกัสนักร้องฟังแต่เสียง
ศิลปิน คือไม่ได้ขายศิลปินว่างั้น
อืม
ประมาณ
อ่า
ขาย MV
นั้นประมาณนั้นใช่ใช่ครับ
ครับผมโอ้โห
อ๋อคือขาย location
อ๋อขาย location นะฮะ
ใช่ฮะ
แต่เสียดายอ่ะพี่อาม
ทำไมฮะ
เขามีนางเอกไปแล้วไง
ทำไมฮะ
อ๋
เรารู้จัก
อ๋อ
อ๋อ
กันช้า
อ
เดี๋ยวเอาไว้เพลงหน้าเพลงหน้า
ไป
อืม
<laughs> รู้สึกว่าเราจะขอคิวตั้งแต่เทปแรกแล้วนะ
นะ อ๋อ
ขอเป็นนางเอกยังไม่ได้สักเทปเลยนะคะ
ครับ
เอ๊ะถามนิดนึงได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับสำหรับเพลงนี้เพลงนี้เลย
สำหรับเพลงนี้นะครับก็คือเพลงนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่เบียร์วราวุธอาสยามเป็นคนแต่งให้นะฮะเป็น
อืมอืม
อืม
ศิลปินรุ่นพี่ซึ่งสนิทกัน
อืม
ก็ไปเจอกันที่งานแล้วก็บอกพี่เบียร์
อ่า
ผมอยากได้เพลงเพลงหนึ่งจากพี่
อ่
อื
แต่ผมอยากได้เพลงที่มันเศร้าและกินใจแต่แบบไม่ต้องลูกทุ่งมาก
ครับ อืม
นะนั่นแหละแล้วก็พี่บอกอ่ะเดี๋ยวรอกู
อืม
2-3 วัน
อ่า
อ่ะสักพักพี่เวียก็ส่งกลับมาเฮ้ยส่งมา5เพลง
อืม
โอ้โห
โอ้โห
2 วัน5เพลงผมก็เลยเลือกเลือกเลือกก็จนมาได้เพลงนี้อ้อนวอนฟ้า
อื
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
ม
แล้วก็รู้สึกว่ามัน เราทำอารมณ์กับเพลงนี้ได้ดีกว่าเพลงอื่นๆ
อืม
ใช่ฮะ
ครับเดี๋ยวให้พูดถึงเรื่องของกิจกรรมงานประจำปีของอาแอลยอดรักสลักใจนะฮะที่จะเกิดขึ้นในวันที่
อ่า
7 8 9 สิงหาคมเนี่ย
ค่ะ
คือมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมสำหรับงานรำลึกยอดรักสลักใจนะฮะปีที่8นี้นะฮะก็จัดที่วัดโกมุตพุทธรังสีนะฮะพุทธมณฑลสาย3นะฮะตั้งแต่วันที่7
ครับ
8 และก็9นะฮะซึ่งในแต่ละวันนะครับก็จะมีศิลปินมากมายเลยนะฮะ
อ
หลายๆสังกัดนะฮะไม่ต่ำกว่า30คนต่อ1วันนะฮะ
ืม
โอ้โห
ค่ะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นค่ายเล็กค่ายใหญ่ไม่ว่าจะอาสยามไม่ว่าจะยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะฮะจาก Workpoint แล้วก็มีมาสเตอร์คีย์แล้วก็ยังมีอีก
เยอะ ครับ
ศิลปินอีกหลายๆท่านนะฮะมาร่วมงานแล้วก็ ในวันที่8นี่นะครับก็ช่วงเช้านะเราจะมีพิธีการทำบุญนะฮะทำบุญกระดูกแล้วก็
อืมค่ะ
เลี้ยงภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์นะในช่วงเพลแล้วก็ในช่วงกลางวันนะฮะก็จะมีกิจกรรม
น้องเพลง
เรียกได้ว่าพิเศษมากๆเลยนะเป็นปีแรก
ค่ะ
อืม
โอ้
นะก็จะมีการจัดไปชมภาพยนตร์ยอดรักสลักใจนะ
โอ้โห
อ๋อ
ที่
อ๋อ
หอภาพยนตร์นะฮะที่ ใกล้ๆวัดโกมุตพุทธรังสีนะฮะ
ครับ งานเริ่มกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อืม
สำหรับงานนี้นะฮะเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็น
ครับ
นะฮะไปจนถึงเที่ยงคืนเลย
อืม
นะฮะแล้วก็
อืม
ในช่วงของการแสดงเนี่ยก็จะมีน้องๆจากโรงเรียนนะฮะไม่ว่าจะเป็นฤทธินรงค์รอนนะฮะโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมนะฮะ
ค่ะ อ๋
อืม
แล้วก็ยังมีโรงเรียนสุวรรณพับพานะฮะ
อ ค่ะ
ให้ความร่วมมือมาร่วมในการโชว์ในครั้งนี้ด้วย
โอ้โห
นะครับ
พี่น็อตบอกอีกครั้งหนึ่งครับวันไหนถึงวันไหนนะ
วันที่ 7 8 9 เดือนสิงหาคมนี้นะฮะแล้วก็ยังไปพบกับนี่เลยพิธีกร
อืม
แล้วฮะ
โอ้สองคนนี้แหละเนี่ย
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยอะ
ยังไม่รู้ตัว
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
นะฮะเนี่ย
เซอร์ไพรส์นะฮะ
มากเลยแต่ที่แน่ๆเนี่ยอาแดนบุรีรัมย์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่
นะฮะ
อืม
า
แล้วเหมือนจะมีกระต่ายเหมือนมีเต้วัชสันต์ด้วยเปล่าผมไม่แน่ใจ
โอ
ใช่ครับ
รู้สึกจะไปกันที่นั่น
เรียก้ได้ว่ายกกันไปทั้งลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเลยใช่นะฮะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กไปหมดเลยรู้สึกจะเหมาใช่ไหมครับ
เหมา จริงๆไปนี่ไม่ได้ขึ้นเวทีนะไปช่วยจัดเก้าอี้บ้าง
เออ ครับผม ใช่ฮะยกเก้าอี้ดูแล
ใช่
ยกของเข็นรถ
ศิลปิน
จัดฉากเสิร์ฟน้ำ
ใช่ใช่ฮะ
จะบ้าแล้ว
ใช่
เขาให้เกียรติสิเออ
เหมาแล้วไง ไม่ก็คือว่าเหมาแล้วเหมา
ครับผม ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ต้องทำทุกอย่าง
เหมาแล้วต้องอยู่ทั้งวันนะฮะอยู่ทั้งวันครับผมก็
เออ
ใครนะที่ว่างจากงานหรือว่าเลิกงานเสร็จแล้วอยากจะไปหาของกินหรือว่าจะมาดู
ค่ะ
เขาเรียกแนว มาดูดนตรีด้วยดูนักร้องด้วยแล้ว
ครับ
อืม
ก็รับประทานอาหารไปด้วยก็ได้นะฮะ
ค่ะ
อืม
ศิลปินเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วก็ แดนเซอร์นี่อลังการแล้วก็เวทีแสงสีเสียงนี่เรียกได้ว่า
โอ้
ยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านๆมาแน่นอนครับผม
อื
ครับ
แล้วใครคะที่จะสามารถไปงานนี้ได้บ้างใครบ้างที่จะไปได้
ไปได้ทุกคนเลยฮะ
ทุกคนเลย
เออ
ฟรีไหมฮะ
ลงทะเบียนไหมลงทะเบียนอะไรยังไงคะ
ไม่มีลงทะเบียนครับงานนี้ฟรีทั้งงานนะครับ
อ๋อฟรีฟรี
ครับผม
คือ
ฟรี
แล้วก็สำหรับ
ไปร่วมได้เลย
ท่านใดที่จะซื้อพวงมาลัยหรือว่าซื้อดอกกุหลาบนะฮะก็สามารถซื้อได้เลยที่หน้างานนะแล้ว
อ่า
อืม
ก็
อืม
รายได้ทั้งหมดนะครับแบ่งให้กับทางวัด
อืมค่ะ
นะฮะส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเข้าทางครอบครัวของ RL ยอดรักนะครับ
อ๋อ
อ่ะให้ฝากผลงานนิดนึงครับในช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างฮะ
ครับผม ครับตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเพลงที่จบไปเมื่อกี้นี้นะฮะอ้อนวอนฟ้านะครับก็ สามารถติดตามรับชมได้ทางสถานีวิทยุทั่วประเทศเลยฮะและที่สำคัญนี่เลยลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ค่ะ
ครับ
แม
นี่
แล้วก็ทางช่องนี้เนี่ยขอเข้ามาได้เลยนะฮะเปิด
่
MV ให้ทุกวันแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ สามารถรับชมได้ทาง YouTube นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากผลงานเพลงเก่าๆด้วยแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นรักในสายหมอกนะฮะคนปั้นดินแล้ว
อืม
อืม
ก็
อืม
รักมากรู้ไหม
โอ้โ
นะฮะ
อืม
แล้วก็เร็วๆนี้นะฮะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับกับซิงเกิลใหม่
ห ค่ะ
ครับ
ถ้าใครอยากจะฟังนะฮะต้องไปงานยอดรัก
โอ
อื
เราจะเปิดตัวที่นั่นที่แรก
ม โอ้
อ้า
นะฮะ
โหสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะวันนี้
ว
ครับผม
ต้องบอกว่าครบเครื่องจริงๆนะฮะขอบคุณน็อตจักรินและก็ต้นสังกัดชวนชมโปรโมชั่นด้วยคร
ใช่ เยั
บ้ นะฮะก็ครบเครื่องแล้ว
ครบถ้วนเนาะนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็หมดเวลาละนะคะทั้งศิลปินแล้วก็พวกเราทั้ง4คน1
นะฮะ
2 3 4 นับก่อนเดี๋ยวลืม
ครับ 4 4 5 6 7
<laughs> นะคะใครนะคะคุณผู้ชมที่มีผลงาน
อืม
อยู่กับตัวเองเนี่ยอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะคะเอามาให้เราดูแล้วก็มาแจ้งเกิดกันที่นี่มาร้องสดๆกันที่นี่เลยนะคะ
ครับ ที่นี่แหละนะฮะ WBTV นั่นเองครับ
ใช่
ทุกวันเสาร์นะครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครับ
เอาละค่ะวันนี้พวกเราทั้ง4คนนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่นะคะในวันเสาร์หน้าเวลาเดิมที่นี่ที่เดียวแห่งนี้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณศิลปินมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบัคุณครับ
บ ครับผม
เอาละค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ